สนับสนุนโดย โอ อาร์ เติมเต็มโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกัน Facebook เพจมหาวิทยาลัยมหาสารคามได้โพสต์ข้อความชี้แจงกรณีที่มีเพจแอบอ้างชื่อมหาวิทยาลัยเผยแพร่ข้อมูลบิดเบือน ระบุว่ามหาวิทยาลัยมหาสารคามขอชี้แจงกรณีเพจ Facebook น้องใหม่มมสหกเก้าซึ่งแอบอ้างชื่อมหาวิทยาลัยและเผยแพร่ข้อมูลบิดเบือนโดยกล่าวอ้างว่านิสิตติดเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และมีการกล่าวถึงการแพร่ระบาดของโรคร้ายแรงในลักษณะที่อาจทำให้ประชาชนเกิดความเข้าใจผิด มหาวิทยาลัยไม่ได้นิ่งนอนใจและได้เร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างรอบด้านทันทีที่พบการเผยแพร่ข้อมูลดังกล่าวพร้อมยืนยันว่าเพจน้องใหม่มมสหกเก้าเป็นเพจที่จัดการโดยบุคคลภายนอกไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยได้ดำเนินการแจ้งความไว้ในข้อหาแอบอ้างชื่อมหาวิทยาลัยโดยไม่รับอนุญาตและการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งเข้าข่ายความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยจะดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างถึงที่สุดกับผู้กระทำผิดเพื่อปกป้องชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยและป้องกันไม่ให้เกิดเหตุลักษณะเช่นนี้อีก รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์นิตยาวรรณกิจรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานิสิตและภาพลักษณ์องค์กรมหาวิทยาลัยมหาสารคามระบุว่ามหาวิทยาลัยให้ความสำคัญอย่างยิ่งต่อสุขภาพและสิทธิของนิสิตเรามีระบบดูแลให้คำปรึกษาในประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตของนิสิต ขณะเดียวกันมหาวิทยาลัยจะไม่ยอมให้มีการแอบอ้างชื่อไปใช้ในการเผยแพร่ข้อมูลบิดเบือนที่สร้างความเสียหายต่อนิสิตบุคลากรและสถาบันอย่างเด็ดขาด มหาวิทยาลัยมหาสารคามยึดมั่นในการสร้างสภาพแวดล้อมทางการศึกษาให้ปลอดภัยเป็นธรรมและเคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของนิสิตทุกคนพร้อมขอความร่วมมือให้ประชาชนรับข่าวสารจากช่องทางอย่างเป็นทางการของมหาวิทยาลัยเท่านั้นและใช้วิจารณญาณอย่างรอบคอบในการบริโภคและแชร์ข้อมูลบนสื่อสังคมออนไลน์